วันนี้เราจะมาดูผลการทดสอบเรื่องเพลี้ยไฟไรแดงกันนะครับพี่เอกเนาะ
ครับผม
เอ่อเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเพลี้ยไฟไรแดงเพลี้ยโดยเฉพาะไรแดงนี่เยอะมากเราเคาะบนมือถือนี่เยอะมากเดี๋ยวผมลองเคาะดูนะพี่เอกนะ
ครับ ครับ
เอ่ออันนี้ไม่มีนะครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีเนาะไม่มีเนาะพี่เอกนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับไม่มี
ไม่มี
ไม่มีหาย
ไม่มีนะครับ ไม่มีหายจ้อย เดี๋ยวขออีกรอบ โอ้ ไม่เหลือเลยนะครับ อย่างนี้สอบถามพี่เอกอาทิตย์ที่แล้วเรามากันเนี่ย ไรแดงเยอะมาก
ครับ เยอะครับ
เนาะ
ครับ
แล้วพี่เอกได้ใช้ฝาแดง
ใช่ ฝาแดงครับ
ฝาแดงรักไร่
ครับ
ใช้ ยังไงในการที่จะกำจัด ไรแดงตรงนี้
ใช้ฉีด พ่น เอ่อ เอาฝาแดงผสมกับน้ำ ยี่สิบลิตร
อืมผสมน้ำยี่สิบลิตรใส่สารจับใบไหม
ฉีดพ่น ใส่สารจับใบครับ
ใส่สารจับใบของไบโอเวทเนาะ
ครับผม
เอ่ออันนี้เป็นรักไล่ฝาแดง เอ่อที่พี่เอกใช้ยี่สิบซีซี
ครับ ยี่สิบซีซี
ต่อน้ำยี่สิบลิตร
ยี่สิบลิตรครับผสมกับ
อ่าฉีด ผสมกับไอ
เอ่อ สารจับใบ
สารจับใบ
ครับ
นะฉีด ชุ่มไหม
ชุ่มครับ ฉีด
ฉีดชุ่มเลย
ฉีดพ่น
ฉีดพ่นขึ้นเลยนะ
ตามอ่าฮะ ฉีดพ่นขึ้น
อ๋อ
มัน
ปัญหาตอนที่อาทิตย์ที่แล้วที่เรามาดูกันเนี่ยคือไรแดงเนาะ
ครับ ไรแดงเยอะ
ไรแดงเยอะมากเนื่องจากฝนมันตกแล้วก็แทบทุกต้นเลยทั้งหมดเลยนะทุเรียนเนาะ
ใช่ครับครับ
เยอะมากมีเฉพาะทุเรียนไหมไรแดง
มะนาวด้วยครับ มะนาว
เอามะนาวก็มี
มะนาวก็มีแล้วก็ฉีดพ่นเหมือนกัน
เอามะนาวก็มี เอาฉีดพ่นเหมือนกันหายไหม
หายครับ
อ่า
ไม่มี
อันเนี้ยก็คือเราจะมามาให้ทุกคนได้ดูว่า ทุเรียนตอนนี้จะเป็นทุเรียนประมาณสองปี ครบสองขวบเนาะ
ครับผม
ครบสองขวบปีนี้ขึ้นขวบที่สาม ก็สมบูรณ์และเริ่มสมบูรณ์ขึ้นนะครับปัญหาหลักของเขาก็คือเรื่องของไรแดงใช่ไหม
ไรแดงครับ
ไรแดงเราก็ใช้ตัวผลิตภัณฑ์ของรักไล่ฝาแดงอ่าเราพูดกันเรียกกันติดปากคือรักไล่ฝาแดงในการกำจัดเพลี้ยไฟไรแดงซึ่งตัวนี้ได้ผลดีมาก
ดีครับ
นะพี่นะเราที่มันมีมาเพราะอะไรเพราะเราขาดช่วง
<laughs> ใช่ครับขาดช่วง
ของไม่มีของไม่มี
ขาดขาดช่วงไปสองสามอาทิตย์
นะครับขาดช่วงไปสองสามอาทิตย์นี่ฮะรักไล่ฝาแดงมันเป็นตัวชีวภัณฑ์ที่สกัดจากเชื้อจุลินทรีย์
ครับ
นะครับแล้วก็ทำเป็นเชื้อตาย แล้วก็มาผสมน้ำฉีดฆ่า ฉีดจริงๆแล้วเนี่ยก็ใช้ระยะเวลาประมาณยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ย ไรแดงเนี่ยตายเกือบหมด
จะ เห็นจะเห็นผล
นะฮะเห็นผลเลย
หนอนก็เหมือนกันนะหนอนหนอนเหมือนกัน
หนอนเหมือนกันใช่ไหม อ่า
หนอนกินได้เนี่ยเหมือนกัน เขาจะ
หนอนชอนใบ
ใช่ เขา เขาจะ เขาจะกินสักพักนึงเราฉีดไป แล้วเราจะไม่เห็นผลหรอก เราเดินมาอีกสัก อีกสัก ข้ามคืนน่ะ ข้ามคืนจะเห็นเขาจะนิ่ง นิ่ง แล้วก็ ฝ่อไปเลย สลับตัวหนอนนะครับตัวเนี่ยหนอนตัวนี้
อ๋อ หนอนนะหนอนชอนใบ
ใช่ฮะ
นะหนอนชอนใบก็ใช้ได้นะครับตัวนี้หนอนชอนใบใช้ได้
เขาจะเขาจะ เขาจะนิ่ง
เพลี้ยไฟไรแดงหนอนชอนใบ
ใช่
พี่เอกรู้ไหมทำไมถึงมันนิ่ง
ไม่รู้
ตัว ชีวภัณฑ์ตัวเนี้ยเวลาฉีดโดนเข้าไปหรือโดนบนใบแล้วหนอนไปกินใบเนี่ยมันจะไปทำปฏิกิริยากับภายในของร่างกายเขา ไม่สามารถที่จะกินอาหารได้ต่อ พอหนอนไม่สามารถกินอาหารได้ต่อไม่สามารถกัดกินใบมาเป็นอาหารได้เนี่ยมันก็จะตาย
ตัวตัวนั้นมันเกินไอ้ขี้เหล็กเหมือนกันฉีดใช่ขี้เหล็ก
ขี้เหล็ก อ๋อต้นขี้เหล็กที่โกนๆนะนะ
ใช่ เยอะมากผมฉีด
เออ
ข้ามคืนไปอีกอีกวันหนึ่ง
อันอันนั้นหนอนเขียวด้วยใช่ไหม
ใช่หนอนเขียว
อ๋อ
หายหมดเลยไม่มีเลยตอนนี้ไม่มีเลย
หายเลย ตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปดูเดี๋ยวต้องไปดูต้นขี้เหล็กเดี๋ยวอันนี้พี่เอกเอาไปฉีดต้นขี้เหล็กนะครับพอดีอยากกินดอกขี้เหล็กแต่ปรากฏว่าทำใบอ่อนหนอนมา
ไม่ดูเลยครับ <laughs> ครับหนอนมา
หนอนเขียวนะหนอนตัวใหญ่ๆนี่ก็ใช้ได้หนอนเขียวฉีดข้ามคืน
ใช่ใช่ใช่ ฉีดข้ามคืนข้ามคืนเดียว ข้ามคืนเดียวเห็นผลเลย
อ๋อ เห็นผลเลย
หายไปไหนพวกเอ๊ะมันหายไปไหนหมดไม่รู้ผมก็มองหาอยู่ว่าไม่มีหายไปไหนหมด
<laughs> อ่าอ่าอ่าแล้วพี่เอกใช้ยังไง
ใช้เหมือนกันครับ
เหรอ
เหมือนกันกับทุเรียนก็ฉีดเหมือนกันหมดผมฉีด
ยี่สิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรแล้วพี่เอกฉีดทุกสัปดาห์ไหม
ใช่ใช่ ใช่ทุกสัปดาห์ครับ
ทุกสัปดาห์เลย
ฮะทุกสัปดาห์
แล้วโดยเฉพาะตอนนี้หน้าฝนนะ
ใช่
อ่าตัวนี้เดี๋ยวจะมีอีกตัวหนึ่งที่พี่เอกเซอร์ไพรส์กับผมก็คือฝาเขียวใช่ไหม
ครับ
เรื่องเชื้อรา
เชื้อรา
อ่านะครับวันนี้เรา เราจะคุยสองตัวคือเรื่องของหนอน กับเรื่องของเชื้อรา
ครับ
ที่ปรากฏนะเออหนอนนี่ได้ผล
ได้ผลครับ
ไอ้แต่ว่าไอ้หนอนแมงปีกแข็งนี่ไม่มันไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ครับ
พี่เอกก็เลยต้องใช้ตัวนี้ฮะเนี่ยเนี่ยเนี่ยใช้เห็นเนี่ย ใช่ไหม
ใช่ครับ
มาไล่มัน
มาไล่มันช่วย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 
แค่ไล่มันช่วยมันก่อนช่วยช่วยไล่เพื่อที่จะไม่ให้ใบทุเรียนมันมีปัญหาซึ่งไอตัวแมงปีกแข็งเนี่ยกำลังจัดการอยู่ในห้องแลบอยู่
ครับ
นะครับเดี๋ยววิจัยออกมาสำเร็จแล้วก็เพราะว่าจับแมลงไปเยอะ นะครับนี่ครับ นี่คือผลงานของรักษ์ไร่ฝาแดงนะฮะอันนี้พี่เอกอันนี้หมดไม่ได้ใช่ไหมพี่นะ
หมดไม่ได้ครับขาดไม่ได้ที่สวน
เออก็ก็ ถ้าใกล้ๆก็บอกนะ
ใช่ครับ
จะได้ส่งมาครับโอเคครับวันนี้ประมาณนี้ครับ